<c oughs> คือว่านะลูกหยันซิ่งชินเขาเรนะาไปแล้วน่ะอย่าไปรบกวนเขาเลยใจดีกว่าไหมผมไม่ทําไม่ขอตื่นหออลอลหลกอย่าเลวาย่าเล้าจะให้ลูกหยานเจอตาปากม่ได้ดูเหมือนว่าจะต้องใช้วิธีนั้นซะแล้วโอ้ยถ้าเป็นอะไรไปฉ,ฉันจู่จูก็รู้สึกเจ็บขาขึ้นมาคุณช่วยพยุงฉันไปที่โซฟาหน่อยสิฉันลุกไม่ขึ้นเลยทำไมจู่จูถึงเจ็บได้ เมื่อกี้หกล้มเหรอใช่ใช่น่าจะไปโดนอะไรสักอย่างหน่อยขอฉันดูหน่อยตัวขนาดนี้แล้วยังสะเทาอยู่ได้ถ้าหากเจ็บมาฉันจะพาไปโรงพยาบาลแผลอยู่ไหนล่ะคือว่าคุณไม่เข้าใจหรอกฉันเจ็บจากข้างในถ้ากดมันก็จะเจ็บมากเงี้ยเหรอโอ๊ย ลูกยานมาบอลหนสิลูกยานอย่าหนักมือนักสิลูกยานเธอเรียกผีหรือไงร้องเสียงดังไปทำไมกะก็เพราะมันเจ็บไงเธอร้องเสียงดังขนาดนี้เด็กสองคนนั้นที่อยู่ในห้องได้ยินกันหมดแล้วมั้งเนี่ยลูกยานมาบอกไหนสิแตดดีมาแล้วจะให้เขาเห็นว่าพวกเราสองคนพร้อมกันไม่ได้งั้นพวกเรามาเป่ายิ่งฉุบกันคนที่แพ้ต้องไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า แต่ดีเข้ามาหาฉันนะนั่นแหละที่ต้องไปหลบในตู้เสือ้อแต่พวกเราหน้าคล้ายกันเลยนะแต่ดีแยกไม่เอาเหรอกว่าใครเป็นใครนายไม่กล้เาเ่าหญิงชุบเพราะกลัวแพ้ใช่ไหมเอาก็เอาสิฉันไม่กลัวนายหรอกงั้นก็มาเลยยันยิงยาวไปกระกเป๋ายิงชุบช่างเถอฉันไปดูสิน้นเชิงก่อนแล้วกันแล้วค่อยพาเธอไปโรงพยาบาลโร,รงพยาบาล เรื่องนั้นไม่ไมต้องหลอกดูเหมือนเธอดูเธอร้องเหมือนเจ็บมากัะขนาดนั้นแปลวคงไม่ใช่เล็กๆนะเธอรอฉันก่อนนะเดี๋ยวก่อนอย่าเลวอย่าแล้วไม่รู้ว่าตาปไายกับซิงเฉินจะได้ยินเสียงร้องของเราหรือเปล่าขออย่าให้ถูกจับได้เลยนะแดดดีซ <Daddy. S 2> ิงเฉินทำไมยังไม่นอนอีก ื่อกี้เรไปแล้วครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากข้างนอกก็เลยลุกมาดูไม่มีอะไรหรอกลูกนอนเถอะนอนเถอะนะครับฝันดีครับแดดดีฝันดีส่อจรินไปหมอนี่ฉันชนะแล้วแท้ๆทำไมถึงอยางให้ฉันเข้ามาซ่อนในตู้เสื้อผ้าล่ะเนี่ยเออคุณออกมาแล้วเหรอเธอมายืนทำอะไรตรงนี้ ไม่ม huh? ีอะไรซิ่งฉ er ันกลับแล้วเหรอหลับแล้วอยังชั่วหน่อยหลับก็ดีแล้วดูเหมือนเขาจะยังไม่รู้หัวใจแทบวายเขาเธอหายแล้วเหรอคาอือหาดีแล้วล่ะจุจุกก็ไม่เจ็บแล้วซูซูเฉียวฉันว่าขาของเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่สมองของเธอต่างหากที่มีคุณว่าไงนะ เดี๋ยวสิลูกหยานคุณจะถอดเสื้อออกทำไมในเมื่อเธอไม่เป็นอะไรแล้วถ้าเงินตอนนี้ก็ได้เวลานอนลราใช่ไหมล่ะนัน่นๆๆอย่าเข้ามานะเธอคิดอะไรอยู่ฉันหมายความว่านอนจริงๆนั่นแหละไม่ใช่นะคุณรู้คะว่าฉันไม่มีห้องรับแขกอีกอย่างเตียงของฉันก็เล็กคุณนอนไม่ได้หรอกนอนหลายๆครั้งก็ชินไปเองล้ะนะอะไรคือนอนไปก็ชินเอง ถ้เหมือนว่าเราเป็นเพื่อนนอนของเขาอย่างนั้นแหละฉันจะไปอาบน้ำเธอไปนอนก่อนเถอะอีกอย่างฉันจะไปนอนหลับอย่างสบายใจได้ยังไงกันเล่าแต่น้องชายเห็นหรือ,อยังเซียวชีเฉียกำลังจะนอนกับว่าที่แดดดีในอนาคตแล้วนานนั่นแหละน้องชายเบาๆหน่อยเดี๋ยวแดดดีก็จับได้หรอกไม่มีทางหรอกฉันจะไปแอบดูสักหน่อยนะนายนี่มันกลับมาเดี๋ยวนะี้นะอย่าไปลบก,กวนแดดดีกับมามีสิ อิตาลูกยานเห็นที่นี่เป็นบ้านของตัวเองซะแล้วมีด้งักันตาป่ายกับซิงฉันยังอยู่ในบ้านเราจะต้องให้ลูกยานกลับไปให้ได้คุณลูกคะอนานาวเสร็จแล้วก็กลับบ้านเถอะนะคะคุณลูกคะฟ้องอยู่หรือเปล่าคะเ่ยนั้นคิดจะทำอะไรกันนะฉันว่านะคะมันคงไม่เหมาะเท่าไหร่ที่ชายหญิงจะอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองอะมีอะไรก็แค่อานาวแค่นี้ก็รอไม่ไหวเราเงินหรอ ทำยังพุ่งเข้าสู่อ้อมกอดฉันอีกไม่ใช่นะฉันเปล่านะคะฉะฉันไม่ได้ตั้งใจ <c oughs> คนที่ยเราอยู่ในห้องน้ำมันไม่ใช่เธอเหรอในเมื่อเธอลุกขนาดนี้แล้วเ,เงินฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะเอ้วอย่างคะค,คุณอย่าทำอะไรบ้านนะฉันจะทำไมแล้วจะทำไมว่าแต่เธอเธอมีเสียงมาจากข้างนอก แปลกจังไม่ได้ยินอะไรเลยแต่ดีกับเสี่ยวเฉียทำอะไรกันอยู่นะเจ้าโง่ได้ทำแบบนี้จะถูกจับได้เอานะเรียกกลับไปห้องกับฉันเดี๋ยวนี้นะไม่เอาฉันฉลาดขนาดนี้เย่าแล้วถูกจับได้ซะแล้วเจ้าโง่ได้เป็นคนก่อเรื่องเองก็จัดการเองแล้วกันเอ๊ะซิงชุนตาฝ้ายตาฝ้ายย่าแล้วเพื่อพูดออกไปแล้ว <laughs> สองคนนี้กําลังทําอะไรอยู่กันแน่ปัญหาตอนนี้ยังแย่ไม่พอหรอแล้วก็นะนี่มันต้าปายหรือซิ่งเชินกันแน่ซิ่งเชิญทําไมลูกถึงมาอยู่หน้าประตูห้องละ่ะคือว่าแดดีมามิผมเดินมาผิดห้องนะครับผิดห้องเงี้ยเดียวพอไปส่งที่ห้องนะไม่เป็นไรครับไม่ได้นะโอ๊ยปวดตับพวกเธอทำไมฉันรู้สึกปลกแปลก มีอะไรแปลกหรอคะซิงเฉินเขากลับห้องไปนอนเองได้อยู่แล้วหรอคะ่ะใช่ไหมจ๊ะใช่ครับผมทําได้แต่ดีไม่ต้องไปส่งผมหรอกครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ซิงเฉินแม่แม่ตัวขนาดนี้แล้วจะไปส,งไส่งทําไมละคะซิซูเชียเธอคุณจะนอนแล้วไม่ใช่หรอคะมาคะ่ะมามามานอนกัน ซูโซเชียเธอปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่าไม่เลยค่ะคุณคิดมากกันไปแล้วไม่มีอะไรเลยขอให้ไม่มีจริงเถอะเพราะถ้าหากฉันจับได้แล้วก็ซูโอ,อเชียเธอตายแน่แน่นอนค่ะ <c oughs> ฉันไม่กล้าอยู่แล้วจะให้ลูกอยานรู้ถึงการมีอยู่ของตาป่าไม่ได้ไม่งั้นเราสองแม่ลูกต้องตายแน่แนนายมันโง่ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปนะเจบๆๆๆ็บเจ็บเจ็บเจ็บปล่อยนะ อันอยังไงแล้วห้าไปรบกวนแดดดิกับมามีอีกเข้าใจไหมเข้าใจแล้วว่าแต่แดดดิกับมามีนอนห้องเดียวกันแบบนี้บางทีพวกนี้เราอาจจะได้มีน้องแล้วก็ได้มันเด็วขนาดนั้นซะที่ไหนกันเล่าพรุ่งนี้เราค่อยทดสอบมามีจากน้ําเสียงตอนนี้ก็รีบยวเข้านอนกันเถอะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะน้องชายจูจี้จังเลยหุบป,ปากนะนั่นั่นแหละน้องชายน่นนั่นแหละ เมื่อคืนลูกอย่างนอนข้างๆฉันทั้งกลัวไม่ว่าเขาจะทําอะไรฉันทั้งกลัวว่าเขาจะเจอลูกทั้งสองคนจนนอนไม่หลับเหนื่อยจังเลยเอ๊ะตาป๋ายซิ่งฉันทําไมถึงพากันมาที่ห้องหมามิกันล่ะรีบไปซ่องตัวเร็วเข้าไม่ต้องห่วงค่ะหมามิแดดดีกลับไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไปแล้วหรอกล้อขอบคุณพระเจ้าตกใจแทบแย่เชียเชียเมื่อคืนนอนเตียงเดียวกับแดดดีใช่ไหมครับ จะมีน้องให้พวกเราแล้วใช่ไหมครับเอ๋จากความสามารถของมามีแล้วบางทีอาจจะมีน้องฝาแบดให้เราก็ได้ส่วนน้องคนโตให้ฉันส่วนน้องคนเล็กก็ให้ไหนไม่ได้คนโตเป็นของฉันพวกเธอสองคนพูดเรื่องอะไรกันอยู่เสียชีเฉียมามีอ่ามามีมยังไม่ได้เอาเรื่องเมื่อคืนเลยนะ แล้วยังจะมาคุยเรื่องน้องอะไรกันอย่าพูดจาเพ้อเจ้นะครับเสี่ยเฉียเชียผ,ผิดไปแล้วมามีอย่ากโกรธเลยนะครับรีบไปเตรียมตัวเร็วเข้ามามีจะส่งไปที่โรงเรียนเสี่ยเฉีเฉียไม่อยากมีน้องเราทํายังไงดีดูเหมือนเราจะต้องหารือเพิ่มเติมเพื่อคิดแผนใหม่ถ้าไปกับซิงเฉินก็ไปโรงเรียนกันแล้วเฮ้ยในอนาคตอย่าให้เกิดเรื่องแบบเมื่อคืนขึ้นอีกเลย เธอเกิดขึ้นอีกครั้งจะของฉชัลาดของยุหลานเขาเขาจะต้องสงสัยอะไรบางอย่างแน่โหยานฮัลโหลคุณลู้มีอะไรหรือเปล่าคะเข้ามุงเย็ยนไปเราสิ่งเชินที่โรงเรียนด้วยโหยานฉันกับคุณเราเป็นอะไรกันคะคุณเอาแต่บางคาฉันตลอดฉันไม่ไปไหนหรอกหมอนี่เห็นเราเป็นคนใช้จะเรียกใช้ตอนไหนก็นได้งั้นเหรอฮึฮไม่ไปงั้นเหรอ ค่ะทีนี้ฉันต้องทำโอทีตอนนี้ก็หิวอยู่ด้วยไม่มีเวลาไปรับซิ่งฉันหรอกถ้าจะไปคุณก็ไปเองแล้วกันหัวนะคะฉันขอลองเรียนซอซูเชียแอบคุยโทรศัพท์ในเวลาทำงานค่ะอะไรนะซอซูเชียใครอนุญาตให้คุยโทรศัพท์ในเวลาทำงานไม่ไม่ใช่นะคะฉันกำลังคุยกับชายแก่เงาเงือก เรื่องเราดักคล้ายๆอยู่ละสิหัวหนะคะเมื่อกี้ฉันเห็นขาตาเลยละค่ะว่าซูซูเฉียคุยโทรศัพท์อย่างมีความสุขเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำงานใดๆลูกหยานใช่แก่อะไรนั่นฉันไม่ได้เป็นคนพูดนะอย่ามาหาเรื่องฉันทีหลังละ่ะซูซูเฉียเธอละเลยหน้าที่และหยุดทำงานในระหว่างการทำงานวันนั้นของเดือนนี้จะถูกหักออกอะไรนะคะหัวหนะ,ะฉันมีเหตุผลนะคะควรจะหักเงินฉัน ไม่ได้นะคยอโทรศัพทมันมีเหตุผลอะไรอื่นงั้นเหรอใครใช้ให้เธอทำร้ายฉันก่อนหน้านี้ล่ะนีน่ะเรียกว่ากำตามสนองสมน้ำหน้าเธอซู่ซู่เฉียวเอาโทรศัพท์ให้หวังฉันเอ๊ะว่นะคะคนในสายฉันอยากจะคุยด้วยตุงกนอะไรกันไม่ว่าคนในสายจะเป็นใครเงินโบนัสของเธอเดือนนี้ฉันก็จะ ความฉันฉันเองคือคุนลูกซูซือเชียคราวนี้เธอไม่รอแน่จะดิ้นรนยังไงก็ไม่รอดหรอกแม้ว่าฉันจะต้องถูกหักเงินโบนัสมันก็ดีกว่าเธอนั่นแหละเพราะเธอถูกหักเงินเดือนตั้งหนึ่งปีเลยแน่หนังบ้านี่ซือเชียไม่ก็ไม่บอกแต่แรกว่าเป็นคุณลูกเธอเขาเป็นถึงคนเดิมและยังเป็นเจ้านายของเรา เธอคุยเรื่องงานน่นอนว่าเธอไม่ได้ละเลนต่อหน้าที่ที่ฉันพูดเมื่อกี้อย่าไปสนใจเลยนะหัวนะคะคุณทําอะไรของคุณน่ะซูซูซเฉียคุยทโทรศัพท์ในระหว่างทางานนะคะจะมาช่างมันแบบนี้ได้ยังไงกันหุบปากเธอไม่รู้เรื่องไงว่าคนที่อยู่ในสายเป็นใครคุณลู่เลยนะเธอคิดจะทาอะไรบอว่าไงนะคุณลู่งั้นเหรอซูอเชียตั้งใจทํางานนะฉันจะคอยเฝ้าดู เบลรู้ว่าลูกอยากไปพูดอะไรกับหัวหน้าซูโซเชียอย่าได้คิดว่าตัวเองสนิทกับคุณู่หน่อยและจะทําอะไรก็ได้เขาเป็นถึงคนดังระดับแถวหน้าเขาไม่มีทางมาชอบคนอย่างเธอหรอกเขาจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องมาสนใจนี่ฉันรู้แค่ว่าใครบางคนแถวนี้พูดว่าคุณลู่เป็นชายแก่งเงอะงะ